หามานานในที่สุดก็เจอแล้ว คอนโดย่านพระรามสองที่ผ่อนถูกกว่าเช่าแค่แปดนาทีก็ถึงเซ็นทรัลพระรามสองแล้ว แถมยังใกล้ทางด่วนพระรามสองด้วยนะทุกคน นอกจากตัวทำเลจะดีแล้ว ที่สำคัญห้องยังสวยเฟอร์ยังครบแล้วพร้อมเข้าอยู่ด้วยนะ เงินเดือน หมื่นสามพันก็กู้ได้ เริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น ตัวห้องขนาด ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตร ใครคิดว่าห้องนี้เล็กไม่ใช่เลยนะทุกคนบอกเลยว่าห้องเขาแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนมาก บอกเลยนะว่าห้องนี้เขาตกแต่งมาให้พร้อมเข้าอยู่ได้จริง ๆ เป็นสไตล์แบบ homey homey ในห้องก็จะเป็นแบบในคลิปเป๊ะเลยนะทุกคนบอกเลยว่าตรงปกไม่มีจกตาแน่นอน ซึ่งห้องนี้เขาก็มีให้ครบเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องครัวแล้วก็ระเบียงหลังบ้านแบบนี้ระเบียงค่อนข้างกว้างเลย ไปต่อกันที่ห้องนอนกันดีกว่าห้องนอนก็กว้างไม่แพ้กันก็มีเป็นห้องแยกแบบนี้เลยนะ ตัวผนังเขาก็ตกแต่งให้อย่างสวยงามเลย แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนเขายังมีแอร์ให้ตั้งสองตัว บอกเลยว่าใครได้ห้องนี้ไปคือคุ้มมากๆจริง ๆ ทุกคนแล้วมีม่านให้สองชั้นอย่างดีแบบนี้เลย สามารถกันรังสี ยู วี ได้จริง ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่มากทุกคนคนเข้าไปอยู่ได้แบบนี้เลย ห้องนี้ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามห้องนอนเลยทุกคนเปิดเข้ามาห้องน้ำก็จะหน้าตาแบบนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ ตกแต่งได้แบบพร้อมอยู่จริงๆใครชอบห้องนี้ทักมาเลย